สวย
นี่ก็เดินนะอลังชานก็
เออๆ
ตัวนี้จะขายต้นไม้อ่ะ
มี มีหมดทุกอย่างแหละ
อืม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 
เราไปแต่งคุณฮันน่าในซอยแถบนี้ไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่เออ
นู้น ซอยนี้
ถ้ามีจำไม่ผิดนะไปหาคุณฮันน่า โอ้ ตรงนี้เป็นครัวร้านอาหาร อุ้ยสวย พื้นที่เชิงพาณิชย์ให้เช่า
เอ้าโหทำไมล่ะ
เขาเอาต้นไม้มาปลูกใหม่นะ รู้เปล่า
ใช่
อ๋อ ให้ ให้ทิ้งขยะปูน เขาคงจะอยากให้ดินมัน ไอ้นั่นขึ้นน่ะ เข้าใจปะ
แข็ง
เออ เขาก็ให้ทิ้งขยะปูน
บางครั้งมึงก็ไม่ต้องรีบขับก็ได้ปะมึงจะมาแซงกูอะไรล่ะ
แต่ที่นั่งรถมานะ ก็มาทบทวนนะ ก็คิดว่าตรงนี้น่าจะไกลกว่าตรงทางที่ จะกลับบ้านเรา <laughs> ดูทรงนะ ตอนนี้ยังไม่ถึงบ่อนไก่เลย ถ้าไปทางเดิมนั่นก็ลงไปแป๊บเดียวก็ถึงร้านแล้ว <laughs> โอ้ย เออ ตลกอะ ตลกตัวเองอะ โอ้ย ต้นนี้ฟอร์มสวย อันนี้อะไรนะ หูกวางปะ
หัวจง
เออ หูกระจง กูว่าจำผิดจำถูกมึงเอ้ย ถ้าเอ๋ง เธอรู้ไหมว่าเอ๋งขับรถผ่านโซนตรงนี้เอ๋งจะนึกถึงใคร
นี่เอง
ใช่ ฉันจะนึกถึงไอ้แต่เอ เนี่ย โซนเนี่ยที่เรามาบ่อยๆอ่ะ เอาตรงๆถ้าไอเอไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยก็ใช่ไง
ก็นางอยู่แถว นางอยู่เรสซิเดนต์ตั้งหลาย
ถ้าเอไม่ ถ้าเราไม่มีเพื่อนอยู่เรสซิเดนต์น่ะ เราก็ไม่มากันเลยนะ เราก็ไม่มากันเลย อันนี้พูดเลย ไม่รู้จะมาทำไม มันไม่มีอะไรให้มา
ก็นี่ไงเรสซิเดนต์
เออ ก็ใช่ไง แต่ฉันชอบท็อปที่ปรับโฉมใหม่มากเลยนะ ผู้บริหารยุคใหม่ฉลาดมาก เดี๋ยวป๊าป๊าคอยดูร้านลูกค้าเรานะ ปัญจรสมันจะอยู่ฝั่งนี้ ปัญจรสนะ ร้านลูกค้าเรา
นี่เดี๋ยวจะ
นิสัยดีมากเจ้าของร้านน่ารัก
เดี๋ยวจะ
นิสัยดีสุดๆ
เดี๋ยวจะให้ดูไอ้นี่ร้านที่เป็นบุฟเฟ่ที่เธอบอก
บุฟเฟ่อะไรอ่ะ
บุฟเฟ่ที่เป็นพวกปิ้งย่างแบบทะเลอะไรพวกเนี้ย
Yeah
ที่มันเป็นเตาไฟฟ้า
Yeah
แต่ฉันน่ะชอบแบบสไตล์เตาถ่านไง
Yes อ่าฮะ อุ้ยตรงนี้ทำใหม่เยอะแยะเลยเนาะ ทำนู่นทำนี่เพียบเลยว่ะ อืม มันก็มีความเจริญอ่ะ มันก็ดีกว่าอุ้ยแต่ตรงนี้ร้างเนาะ
ใช่ตรงนี้ก็ล้างไปเลย
พูดถึงว่า โอ้โห ไม่น่าร้างเลยว่ะ
มาล้างกลางเมืองเลย
ใหญ่โต อืม ใหญ่นะ ไม่ใช่เล็ก
นี่ข้าวต้มมาม่า
ๆ เลิศ ทำเป็นแลนด์มาร์ค เป็นอะไรแบบกิบเก๋ยูเรกา
อ๋อ
นี่ไงกระบับไก่ชีสในตำนาน เมื่อกี้อะ โอ้ สาวยาคู เดินหาลูกค้าบอก
เข้าป่าเข้าดงก็ไป
<laughs> งงอะตอนทำแบบจำได้ว่าตอนที่ทำไร่อยู่ไร่กันใหม่ๆอะเนาะงงมากมาเคาะอะตอนนั้นยังไม่มีอะไรเลย แต่เธอก็ทำรั้วอยู่ แต่ว่าตอนมันโดนฝนโดนอะไรมันก็ล้มเนาะอันนั้นนะแต่แต่ก่อนแต่ก่อนก็เป็นรั้วเป็นอะไรดิ
นี่ไง นี่ใช่ร้านบุฟเฟ่ต์
อ๋อบุฟเฟ่เออเออเอออุ้ยก๋วยเตี๋ยวกันลาเลิศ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 
นี่ขับเร็วนะไปปะ
ก๋วยเตี๋ยวกันลา นี่ไงปัญจรส
ใช่
เออ ร้านลูกค้า โอ้ยเนาะกว่าจะมาถึง อันนั้นน่าจะไวกว่าว่ะขอโทษเด้อ คงไม่โกรธกันนะ อืม
มันไม่ทันแล้วล่ะ
อืมอืมอืม
มันมาเกินครึ่งทางละ
โอเค โอเค
เราก็ต้องเข้า
อันนี้แยกบ่อนไก่
เหยียบทางรถไฟ
จริง ๆ มันคือ มันคือกี่แยกกันแน่วะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าแยกนะนี่ ห้าไหม หรือสี่ ก็เรียกว่า แต่เขาก็เรียกว่าแยกบ่อนไก่ โอ้ แก้วหรือเปล่า กอแก้วเด้นี่ กอแก้ว เนาะ กอแก้ว อิสบลัมกอแก้ว กอแก้ว โอ้ สถานีรถไฟเรานี่ใหญ่เนาะ
อืมรถไฟกันนะ
เฮ้ย รถไฟกำลังวิ่งเลย สถานีรถไฟเรายิ่งใหญ่อลังการ